นะครับ จากว่ามีการชุมนุมไม่ถูกต้อง นะครับ ซึ่งตามพรบการชุมนุมสาธารณะแล้วนะครับขณะนี้พี่น้องกำลัง มาจับกลุ่มชุมนุมกันนะครับ เป็นการกีดขวางเส้นทางสาธารณะ หรือสถานที่ราชการนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตชี้แจงให้พี่น้องที่มารวมตัววันนี้นะครับใน ขณะนี้นะครับท่านกำลังทำผิดกติกาก็คือมาชุมนุมปิดกั้นนะครับปิดบังสถานที่ราชการ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องหลายๆท่านก็ ไม่ได้ใช้บริการตรงนี้ จึงขออนุญาตชี้แจง ทางท่านผู้ว่าการท่านก็ไม่ได้นอนใจนะครับก็ได้มีข้อสั่งการ นะครับให้กับทางสองภูมิและก็พลเอกทุกฝ่ายนะครับ การเร่งรัดเวลา นะครับเพื่อจะให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับอยากจะพบปะพูดคุยนะครับ จึงให้พี่น้องส่งตัวแทนนะครับเป็นบางคนนะครับหรือจะเป็นการยื่นหนังสือนะครับเพื่อแสดงความชัดเจนก็ได้ นะครับแต่ต้องไม่ปิดกั้นการจราจรนะครับต้องไม่ปิดบังส่วนของสถานที่ราชการ เพื่อเป็นการที่รอนสิทธิคนอื่นเขานะครับ ที่ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องให้ทราบ นะครับ นะครับ
รูปหล่อโวยวายพอยังภาพตรงเนี้ย ได้แล้วใช่ไหมเก็บแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับม็อบกลับบ้านได้ โอ้ส่งแสง